พบกับ ม้าตัวที่สอง พระเอกยิ้มเก๋ น้องเอรักแท้ แห่งบ้านเสือภูครับ แหมลอยหน้าลอยตาหน้าโดนเหลือเกิน เป็นพระเอกนิสัยดีท่านหนึ่งครับหนี้สินไม่สร้างกะหรี่เที่ยวบ้างนิดหน่อย แต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกแล้ว เพราะพ่อเขาขอ ขอเที่ยวด้วย ลำก่อนแล้วค่อยไหว้ สวัสดีแม่แดงด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับนะ ไก่มะระเจ๊แดง แห่งลาดพร้าว ผู้ประกาศขนาดนี้ถ้าไม่มีรางวัลก็ใจดำน่าดูแล้ว น้องเอไม่ได้ลำแบบนี้ง่ายๆนานๆทีจะเห็นน้องเอลำนะครับ วันนี้เริ่มงามยามดีพระเอกพระเอกพงษ์นภาแย้มผิวใช้ไปลำเพลงด้านล่าง กูบอกแล้วจะกินผัดหมี่เยอะ